ธอคนนี้หยิบสินค้ามากมายโดยแทบไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาท ในตอนเช็คบิลพนักงานเข้าใจว่าเธอจะชำระเงินปกติ แต่เธอกลับหยิบคูปองเป็นปึกออกมาจ่ายแทนทำเอาพนักงานถึงกับงง เมื่อคูปองถูกสแกนยอดรวมก็ลดลงเรื่อยๆ เธอใช้คูปองเยอะมากแถมยังเกินยอดจนร้านต้องคืนเงินสดกับเธออีกต่างหาก ใบเสร็จยาวเหยียดแต่ทุกอย่างฟรีจนลูกค้าข้างๆอิจฉาเธอเบาๆ เพราะครั้งหนึ่งเธอเป็นแชมป์โอลิมปิก แต่หลังจากเธอเกษียณการเงินของเธอก็ไม่ค่อยดีนัก เธอจึงต้องฝากชีวิตไว้กับคูปอง เพื่อให้รอดชีวิตถึงสิ้นเดือน ทุกวันของเธอจะซื้อหนังสือพิมพ์ทีละหลายฉบับ เพื่อนำมาตัดคูปองทีละใบแบบจริงจัง บางวันถึงขั้นลงทุนมุดถังขยะก็เพื่อให้ได้ยาสีฟันถูกลงไม่กี่บาท ในพริบตาบ้านของเธอก็แทบกลายเป็นร้านสะดวกซื้อขนาดย่อมๆ วันหนึ่งขณะเธอกำลังกินซีเรียลเธอกลับรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆไม่เหมือนเดิม พอพลิกหลังกล่องก็แทบวีนเพราะมันหมดอายุไปสักพักแล้ว เธอรีบส่งอีเมลร้องเรียนไปยังบริษัท ไม่นานนักก็มีจดหมายขอโทษและแนบคูปองฟรีเพียบส่งมาถึงบ้าน เธอจึงนำคูปองไปแลกขนมทันที ระหว่างชำระเงินพนักงานบอกกับเธอว่า บริษัทใหญ่ๆ กลัวเสียชื่อเสียงมาก จึงจัดส่งคูปองให้เพื่อหลีกเลี่ยง เธอได้ยินแบบนั้นไอเดียเด็ดๆ ก็เกิดขึ้นในหัว คืนนั้นเธอก็รัวเขียนจดหมายร้องเรียนส่งไปยังบริษัทดังๆ มากมาย ก้าวแรกแห่งความสำเร็จ ไม่กี่วันเท่านั้นคูปองนับไม่ถ้วนก็ถูกส่งมาที่บ้านของเธอ ทำเพื่อนที่อยู่ข้างๆตกใจ และเสนอให้เธอลองนำคูปองเหล่านี้ไปขายในครึ่งราคา เผลอๆอาจเป็นอายุน้อยร้อยล้านด้วยซ้ำ แต่คูปองเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่พอ พวกเธอจึงหาข้อมูลสืบจนรู้พิกัดโรงพิมพ์คูปองเหล่านี้ และรีบขับรถไปที่นั่นทันที เมื่อไปถึงเธอเข้าไปหาคู่รักที่เป็นวงในของบริษัท เธอเริ่มโชว์คูปองพร้อมอธิบายแผนทำเงินแบบละเอียดยิบ สุดท้ายก็ตกลงปิดดีลร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์แบบ บริษัทนี้พิมพ์คูปองเกินมากมายทุกวัน และส่วนเกินนั้นจะต้องถูกทำลาย แผนการคือพนักงานหนุ่มต้องแอบเก็บคูปองส่วนเกินออกมา และจ่ายเงินให้คนขับรถเพื่อนำคูปองไปส่งให้พวกเธอ นี่คือโอกาสที่พวกเธอเท่านั้นที่มองเห็น เมื่อคูปองพร้อมเธอรีบเปิดเว็บไซต์ขายในทันที โดยตั้งราคาขายลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็ม ส่วนเพื่อนอีกคนทำหน้าที่โปรโมทวิดีโอลงหลายๆ แพลตฟอร์ม เมื่อมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ ออเดอร์ก็เริ่มพุ่งกระฉูด ไม่นานคูปองมากมายก็เริ่มถูกนำมาใช้ตามร้านค้าทั่วประเทศ แม้แต่พนักงานถึงกับงงนี่เกิดอะไรขึ้น พวกเธอใช้เวลาไม่กี่วันจากการเงินติดตินสู่ชีวิต luxury ไปเลย และนี่ไม่ใช่เรื่องราวที่แต่งขึ้นอีกด้วย ถ้าเป็นเพื่อนๆจะกล้าทำแบบนี้ไหม